ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนวันเกิดของโดบี้
เฮ้ ฮ่า เฮ้ เย้ วันนี้วันเกิดของฉันฮ่าฮ่า เป็นวันที่สวยงามมากเลย ว้าว ฮ่าฮ่า
โดบี้ยังไม่มาเหรอ
โอ้ นายอำเภอลาบราดอร์กับปาปิยองคงมีเซอร์ไพรส์ให้ฉัน ผมมาแล้วว้าว ว้าว ว้าว ว้าว
โดบี้
โดบี้สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วัน
ขอบคุณมากนะครับ
โดบี้มาถึงสักที
เรามีงานต้องทำอีกเยอะเลยลุยกันเลย
ไม่เห็นใช่อย่างที่คิดเลยอ่ะ ต้องเป็นของฉันแน่ ทำไมมันว่างเปล่า
ผมทำของขวัญให้พี่กระต่ายหายไป มันเหลือแค่กล่องเปล่า
อ๋อ
ฉันเข้าใจผิดอีกแล้ว
เราจะช่วยหาเอง
เดี๋ยวก่อน
ผมเพิ่งผ่านมาทางนี้ แล้วก็ทำหายโดยไม่ตั้งใจ
ถ้างั้นแยกย้ายกันค้นหาเถอะนะ อ๋อ
มันอยู่ที่ไหนนะ ฮะ เจอแล้ว
ว้าวเย้เย้ พี่กระต่ายนี่ของนายนะ
ว้าวฉันชอบมากขอบคุณนะ
อิจฉาจัง
งานวันนี้เสร็จแล้ว
ว้าว Super Caveman เท่มาก พวกคุณไม่คิดเหรอว่า Super Caveman เป็นของขวัญวันเกิดที่ perfect ที่สุดเลย
อ๋อ ใช่เลยนี่น่าจะเหมาะกับ โดโด้
อยากได้สุดๆเลย
ว้าวลูกอมนี่ดูน่าอร่อยจัง
อ๋อ
เธอจะซื้อมันให้กับ
ใช่ฉันจะซื้อให้ พุดดิ้งและพัฟ พวกเขาต้องชอบมันแน่ <laughs> พวกนี้สุดยอดเลย
พวกเขาลืมวันเกิดฉันน่ะ
โดบี้ดูไม่มีความสุขเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
มันก็แค่
โอ้รู้แล้ว
คุณจำได้แล้วเหรอ
นายจะหงุดหงิดทุกครั้งที่หิวนะสิ
ไปกินข้าวกัน
<laughs>
ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อย
เราเข้าดาบี้
เพลงวันเกิดเหรอ ว้าวเค้กวันเกิดนี้ ผมรู้ว่าพวกคุณไม่ได้ลืม <laughs> ไม่ใช่ของฉันเหรอ ดูเหมือนพวกเขาลืมวันเกิดฉันจริงๆฉันต้องบอกพวกเขา เฮ้ยที่จริงแล้ววันนี้เป็นวัน ทำไมไฟดับล่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ฉันจะเปิดไฟเอง
ไม่นะเค้กวันเกิดถูกขโมยไป
เอ๊ะอะไรนะมีคนขโมยเค้กวันเกิด ฉันจะจับขโมยนั้นให้ได้
โดบี้ ปาปิยง แยกกันค้นหาโดบี้ นายไปเช็คดูตรงนั้น
รับทราบ หนีไม่พ้นหรอกนะ อยู่ตรงนั้น ไงยะ
อยู่ตรงนั้น
อย่าหนีนะ หยุดเลยนะ ได้ตัวแล้ว
ฮ่า
นายอำเภอลาบราดอร์ คุณเองเหรอ
ดูสิ
ว้าว โอ้นี่ของผมจริงๆเหรอ
โดบี้สุขสันต์วันเกิด
ว้าว คุณยังจำวันเกิดของผมได้
แน่นอน และซูเปอร์แคปแมนนี่ก็ให้นาย
นี่ก็ให้นายด้วยนะ
พวกคุณวางแผนเซอร์ไพรส์ไว้นานแล้ว ขอบคุณมากนะครับ <laughs> นี่มันวิเศษมาก
<laughs> มาจดบันทึกข้อคิดแสนสนุกกับนายอำเภอลาบราดอร์กันเถอะ เด็กๆ วันเกิดของเธอคือวันที่เธอลืมตาดูโลกทุกๆปีในวันเกิดของเธอเธอจะแก่ขึ้นอีก1 ปี เป็นวันพิเศษที่เต็มไปด้วยรักและสนุกสนานซึ่งครอบครัวและเพื่อนๆจะมารวมตัวกันร้องเพลงวันเกิดกินเค้กและเฮฮา และอย่าลืมขอบคุณครอบครัวที่ดูแลเธอและช่วยเธอจนเติบโตมา